สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะในรายการกีฬาฮาเกรียนโอ้โหมหกรรมเกมกีฬาที่คุณจะต้องฮาสุดป่วนกับแขกรับเชิญที่กวนสุดเกรียนนะครับกับผมเจ้าเก่าครับนัทเดอะคอมเมดี้ครับผมและสำหรับทีมนักกีฬาของเราก็ยังอยู่กับอดีตนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติหญิงครับเป็นใครไม่ได้ครับเจ้าของฉายาสาวหล่อหรือสอนรามสองนั่นเองครับขอต้อนรับพี่แว่นสิริรัตน์ยนโยธินกุลครับผม
ส
ส
สวัสดีครับครับครับโอ้
วัสดีครั บ
ยหลบไปไหนเนี่ย
จะสโลทำไมครับพี่
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่เมื่อเทปอาทิตย์ที่แล้ว
กลับบ้านไปร้องไห้เลย
ทำไมฮะ
แพ้ไม่ใช่คน
โอ้ แพ้ตัวอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ไม่ถือว่าสนุกมากค่ะ
สนุกฮะ
นี่ไปฟิตมาใหม่เลย
อืม โอ้นี่ฟินมาใหม่
ฟิตคือหมายถึงทำใจไม่รู้จะเจออะไร
เฮ้ยผมว่างานเนี้ยพี่มีสิทธิ์ชนะสูง
อื
อืม
ดูจากสภาพคู่แข่งทางด้านซ้ายมือเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวเขาจะเปิดตัว
พี่หนักใจกว่าเทปที่แล้วอีก
ทำไมฮะ
เดี๋ยวไปดูกัน
อ่าเดี๋ยวไปดูกันงั้นมาพบกับทีมฮาเกียนของเราเลยดีกว่าครับ
นี
ขอต้อน่รับคุณเคนฮาเซกาวะ
อ้าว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 ไปไหน
เอาเลยแล้วโอ้ย กล้องอยู่นี่
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
เออ
เรามาอยู่กับกีฬาฮาเกียนนะครับเป็นไงครับแขกรับเชิญครับ
ครับ ครับวันนี้ก็เตรียมพร้อมโอ้ย
เฮ้ย
ผมหน้าที่ผม
แขกรับเชิญ
อ้าวเหรอเห็นมี
เออคุณเป็นแขกรับเชิญ
คุณไม่มีไมค์ไง
นี่ไง
อ้าวเหรอ
เออ
สวัสดีครับผมเคนฮาเซกาวะครับ The Comedian Thailand ซีซั่นหนึ่งครับ
เออโห
ซีห้าครับโหวตได้ด้วยนะครับ
โอ้ยเขาเลิกโวยกันแล้วเอออ่ะนี่พาแฟนมา
เฮ้ยหมดแล้ว
นี่นี่ลูกทีมผม
อ่า
ถึงตอนนี้จะเป็นลูกทีมนะแต่อีกไม่นาน
อ่าแล้วเนี่ย จะเป็น
อาจจะมีลูกของเราเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เออ
อ๋อเพาะเลี้ยงปลาด้วยกันอ่ามีลูกออกมา
อ่า
เลี้ยงเต่า
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เออ
ชื่อน้องเบลค่ะ
โอ
นี่น้องเบล้ค่ะเอาละฮะสำหรับแม่
โห ดูจากสภาพนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
ทำไมฮะ
ดูดูชุดดูชุดน้องนัทอ่าชุดชุด
โอ้ยผมลืมทักเออ
เฮ้ย ทักอะไร
ไอ้นี่คุณใส่ชุดอะไรมาเนี่ยมีกางเกงในขายาวด้วยเนี่ย
เฮ้ยเกงในขายาวอะไร
เอา
นี่เขาเรียกว่าแล็กเก้
เล็กกิ้งโอ้ย
เย้
เออ
ห้าบาทสิบบาทก็ต้องเล่นไงให้คุ้มหน่อย
เออโอ้นี่หันหลังนี่
นี่นี่
สกรีนคำว่าเคนด้วย เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ
ไปนั่งแปะในห้องน้ำตะเกีย
โอ้โหถึงว่างานไม่ดีเท่าไหร่เลย
เออ
เออเอาละครับวันนี้ก็รู้จักทั้งทีมนักกีฬาแล้วก็ทีมฮาเกมของเราแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีอะไรไปชมไฮไลท์สำหรับวันนี้เลยดีกว่าครับ นี่ครับนี่คือปูปูขาเก๊ๆฮะ โอ้ย
สุดยอดเลย
ว้าวอย่างนี้ไม่ได้
คือว่าใกล้มากเลยนะเนี่ยเสียงเนี่ย
เร็ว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 
ติดแน่นๆติดแน่นๆ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เอาละกลับมาแล้วนะฮะสำหรับกีฬาฮาเกียนครับแล้ววันนี้ฮะเราจะมีบททดสอบสามแบบเหมือนเดิมครับหนึ่งเรื่องความแข็งแกร่งนะฮะสองความเร็วและความแม่นยำสามทักษะเฉพาะด้านครับและเกมวันนี้ฮะเราจะทดสอบเรื่องความแข็งแกร่งฮะ มีชื่อเกมว่าปูขาเก๋เก๋ ไม่ใช่เกอย่างนั้นนะฮะเออเกมจะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับเกมนี้นะครับเราจะใช้ขานี่ครับหนีบลูกบอลขึ้นมาแล้วก็เดินแบบเก๋เก๋อะอะอะไรอย่างเงี้ยเดินไป คือเราต้องเอาลูกบอลเนี่ยเข้าไปในห่วงเราจะเข้าไปอยู่ในห่วงอย่างนี้ก็ได้ระวางลูกบอลอย่างนี้ออกนอกห่วงไม่ได้นะครับ ต้องให้อยู่ในห่วงอย่างนี้ ตึ๊ดอ่า ครั้งแรกจะเป็นพี่แว่นกับเคนก่อนอ่ามีเวลาจับคือสองนาทีนะฮะ
สองเลยเหรอ
ใช่
เหงื่อแตกเลยนะสองนาทีเนี่ย
อ่ามันไม่ง่ายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสงสัยแล้วมันมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นี่มันจะอะไรมีพิเศษอะไรเปล่า
อ๋อ เออทำไมมันแตกต่างตรงไหน
นั่นก็คือความลับสำหรับเกมนี้นะฮะเราจะไม่บอกก่อน
ยังไม่รู้ด้วย
ก็คือว่าเราจะมีความลับซ่อนอยู่ในแต่ละไซส์เนี่ยฮะ
อืม
เออแล้วเกมนี้ครับมีมูลค่าถึง หนึ่งคะแนนเลยนะครับ
โอ้เยอะมากเยอะที่สุดเยอะที่สุดในโลก
เยอะมาก เออ พร้อมหรือยังฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ ห้า สี่สามสองลง
ไอ้หล่นทำไงหล่น
เฮ้ย หล่นข้ามใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหพี่ว่ามันจะยากตรงนี้นะ
ใช้มือได้เอาเอานี่มา
ผมชอบอะไรยากๆนะ
ไปแล้วโอ้ตอนนี้พี่แว่นพี่แว่น
ไปแล้วพี่ว่า
มันลื่น
เอ้ย พี่แว่นได้หนึ่งแต้มแล้วนะฮะหนึ่งลูกแล้วนะครับไหนคุณว่าทักษะบอลคุณดี
เอาลูกนี้ดีกว่า
โอ้สภาพนี่ ปั๊บโมะเอ้ยได้แล้วครับหนึ่งเท่าโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยว
เอาพี่แว่นยังไงออกมาเอาออกมา เอาออกมา
เออ
โอ้
เออ
นี่ดูท่ากันแล้วก่อน นี่ครับนี่คือปูปูขาเก๊ๆฮะ ตอนนี้พี่แว่นลูกที่สาม
เนี่ยมันลงยอดเนี่ย
ได้ไหม ปั๊บได้แล้วครับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย กางเกงในขายาวคุณนี่ไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย สภาพเหมือนแย่มากแล้ว
เฮ้ยอย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก
เฮ้ยยังไงยังไง โอ้โหครับไปสี่ลูกแล้วตอนนี้ครับอดีตนักกีฬาทีมชาติครับเหลืออีกสิบวินาทีสุดท้ายนะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
ยก
สี่ สาม
ไม่ทันละ
สองหนึ่งหมดเวลา เป็นไงบ้างครับคุณเคน
ตะคริว
เฮ้ยเหงื่อแตกอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย
ผม warm ไง warm warm
วันนี้ warm เหรอ
เกมแรกนี่ warm
เออแล้วเกมสองอะ
หลับ
เฮ้ยต้องสู้ดิ
โอ้
เป็นไงบ้างครับพี่แว่น
โอ้โห จริงๆเนี่ย กีฬาเหมือนไม่มีอะไรนะ
ไม่มี
แต่ว่าอาจจะเป็นทักษะในการไปแข่งบาสได้เนี่ย
อ่า
ถือว่าเหนื่อยใช้ได้เลยนะ
อ่านี่บอกแล้วว่าทักษะทดสอบความแข็งแกร่ง
โอ้โหสุดยอดจริงค่ะ
สุดยอดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่แว่นนี่ได้ไซส์อะไรกันบ้าง ไซส์นี้คือไซส์กลางหนึ่งลูกครับไซส์เล็กสามลูกครับและไซส์จิ๋วหนึ่งลูกครับผมนี่
ของผมนี่ เล่นของใหญ่อย่างเดียวผม
อ่าเล่นของใหญ่อย่างเดียวนะครับ
เพราะของตัวเองตัวเล็กไง
นี่ ทำไม
ผมไม่เล็กนะ
ลูกบอลเหรอ
ลูกบอลลูกบอลลูกบอล
อ๋อ อ๋อ
อย่างอื่นเล็ก
อ่า ลูกใหญ่สองลูกครับไซส์กลางสองลูกครับและไซส์จิ๋วหนึ่งลูกครับผม
ซึ่งยังไม่บอกคะแนนใช่ไหม
ยังฮะแต่ละไซส์
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ใช่ไหมอ่า
เดี๋ยวรู้กันแน่นอนครับตอนนี้เราให้ฟีฟ่า
อันนี้จดแล้วนะจดคะแนนแล้วนะ
ประมวลอยู่สำหรับรอบสองนี้นะครับพี่แว่นหายเหนื่อยหรือยังครับ
อ่ะได้อยู่ค่ะหลังจากไปพักมาสองชั่วโมงแล้ว
ได้อยู่นะ โอ้โห
พูดล้อเล่นล้อเล่น
นานมากเอออ่ะน้องเบลพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่ะให้กำลังใจน้องเบลหน่อย
ดูนี่ให้ดี
อะไรฮะ
ริง
ว้า
แค่นี้พอเอาให้เต็มที่
เออ
ไอ้นี่รายการรักหรือรายการกีฬาเนี่ย
หมกมุ่นเยอะเกินไปไง
<laughs> รอบนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าใครจะได้เยอะกว่ากันและได้ไซส์อะไรกันบ้างมาถ้าพร้อมแล้วประจำที่ มีเวลาสองนาทีนะครับ ถ้าพวกคุณพร้อมแล้วห้าสี่สามสองเริ่ม ไปแล้วตอนนี้พี่แว่นนำไปหนึ่งลูกแล้วนะครับโอ้โห
เดี๋ยวเราอยู่ไกลๆหน่อยอยู่ไกลๆหน่อย
เอาแล้วครับตอนนี้ สองแต้มเท่ากันสองลูกแล้วสองลูกแล้วไปแล้วครับลูกที่สามโอ้ตอนนี้สูสีมากสูสีมาก โอ้โหโอ้โหสูสีมากเอาแล้วครับสามเท่า <coughs> เวลายังเดินอยู่นะครับ
แม่
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาเอาหมูไปอยู่ หมูหูหมีหูหมีหูหมีหูหมู
พี่ว่ามันจะทำให้ลูกบอลกิ้งกันแน่เชียร์อย่างเงี้ย
เอาละตอนนี้เหลือสิบวินาทีสุดท้ายสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูฝั่งฮาเกียนกันนะครับว่าได้กี่ลูกแล้วมีไซส์อะไรกันบ้าง ลูกใหญ่หนึ่งลูกครับไซส์กลางสองลูกครับและไซส์เล็กหนึ่งลูกครับผม เป็นทั้งหมดสี่ลูกครับ อ่ะมาดูฝั่งพี่แว่นฮะนักกีฬาทีมชาติไทย ไซส์ใหญ่หนึ่งลูกครับ
หนึ่ง
ไซส์กลาง หนึ่งลูกครับ
หนึ่ง
ไซส์เล็กสองหุยไซส์จิ๋วอีกสี่ทั้งหมดสี่หกแปดลูกเลยครับมา
ไอ้จิ๋วสี่ แต่ยังไม่รู้สิ
ยังไม่รู้นะฮะว่า
ว่าไซส์ไหนคะแนนเท่าไหร่
เดี๋ยวผมมาเคลียร์ทีละลูกเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละไซส์นี่คะแนนต่างกันยังไง ลูกใหญ่หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้ม
ลูกกลางสองแต้มครับ ลูกเล็กสามแต้มครับลูกจิ๋วสี่แต้มเลยนะครับแม่ ตอนนี้ผลสรุปมาแล้วฮะฟีฟ่าส่งมาเมื่อกี้ ตึ๊ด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 จำนวนคะแนนสี่สิบต่อสิบแปดโอ้โห เอาละฮะสำหรับทีมนักกีฬาก็ได้ไปเลยหนึ่งคะแนนวู้
ยังเหลืออีกสองเกมนะ
สำหรับเกมแรกเออ
โหเกได้คะแนนเดียวเนี่ยดูเหงื่อเนี่ย
อ่ะถามพี่แว่นหน่อยฮะว่าเห็นเป็นห่วงห่วงงี้นี่เป็นไงฮะคุ้นเคยยากง่ายยังไง
ไม่อันนี้เหรอ
เออ
ไม่คุ้นเลย
<laughs> ไม่คุ้นเลยเหรอ
ไม่คุ้นเลย
เอาพี่ชิ้นเออ
โอ้ ตั้งแต่ตั้งแต่ซ้อมทีมชาติมานะ
เออ
ไม่มีแบบฝึกนี้เลย
ไม่มีเหรอ
เดี๋ยวจะเอาไปบอกรุ่นน้องเดี๋ยวก่อน
อ่าบอกได้
มันได้หน้าขานะมันได้หน้าขา
เออนี่กำลังจะก้าวสู่ทีมชาติเลยฮะสำหรับกีฬาฮาเกียงของเรา
อ่า เนี่ยเลย ไม่แน่อนาคตอาจจะบรรจุเป็นกีฬาสากลนะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แม่ ไม่ธรรมดาจริงอ่ะ
เออ
ฝั่งคุณเป็นไงความรู้สึก
กีฬาห่วงๆเนี่ยนะ
เออ
ผมคุ้นเคยมาก
ครับ
เพราะผมเป็นห่วงน้องเขาเสมอครับ
โอ้ย
จริงๆแต่ว่าโอ้โหมันเป็นเอาไปอยู่ในฟิตเนสได้เลยเนี่ย
อ่า
อ๋อได้นะ
ไม่ต้องเล่นอะไรแล้วไอ้ขาเขินนี่เล่นอันเนี้ยโอ้โห
เออ เออ
อย่างเงี้ยนะ
ได้เลยใช่ไหม
เป็นมัด
กล้ามเหรอ
ครับ
โอเคสำหรับเกมแรกนะฮะก็สรุปไปแล้วครับสำหรับทีมนักกีฬาก็ได้ไปแล้วหนึ่งแต้มและเกมที่สองจะเป็นยังไงและใครจะเป็นผู้ชนะไปรอชมกันเลยครับผม
ทีมผมนี่เตะหมาด่าคนแก่ลุมผู้หญิงนี่
นั่นน่ะ
โอ้ยสุดยอดอย่างนี้ไม่ได้
เร็ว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 
ติดแน่นๆติดแน่นๆ
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เฮ้ยอันนี้หนึ่งแต้มอ่าหนึ่งแผ่นแล้วสอง กลับมาอีกแล้วสำหรับเกมที่สองครับเกมนี้นะฮะบททดสอบก็คือความเร็วและความมั่นยำมาดูจากอุปกรณ์แล้วเป็นไงบ้างฮะ
เหมือนจะเป็นบาส
เป็นไง อ่ามีห่วง
แต่ไม่ไอไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่อยู่แล้ว
คืออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยใช่
อ่า
ไอเนี้ยไปเอามาจากแพไหน
ไอ้ที่ห่อแอปเปิลเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้มันที่ดักปลาหรือเปล่า
พี่ว่าเอามาประยุกต์แน่ๆ
อ๋อ
อ่านิดนึงนิดนึงเป็นไงคุณเห็นอุปกรณ์แล้วรู้สึกยังไง
เลย อ่า
โอ้เรื่องความเร็วนี่ผมถนัดมาก
อ่าแล้วความแม่นยำอ่ะ
ความแม่นยำนี่สุดยอดแต่ความเร็วผมนี่เวลาสอบนี่ผมยังทำได้เร็วเลยนะ
อ๋อ
ลอกเร็ว
อ๋อ
ลอกเร็วมาก
มั่วเร็วมากกว่า
มั่วเร็วสุดๆเลย
<laughs> แหมน้องเบลเป็นไงบ้างฮะอุปกรณ์
น่าสนุก
น่าสนุกจ้ะ
ได้เหงื่อแน่ๆ
ในเหงื่อด้วยเหรอยัง
เมื่อกี้ได้ไหมไอเกมเมื่อกี้
นิดหน่อย
นิดหน่อย เอาละฮะสำหรับกติกาเกมของเรานะฮะเราจะให้ฝั่งตรงข้ามฮะอ่าฝั่งนักกีฬานั่งฝั่งนี้และทีมฮาเกียนนั่งฝั่งนี้นะครับ ก็คือให้นั่งอยู่อย่างนี้และโยนอ่ะลองลองลอง test test หน่อยอ่าแต่ให้แป้นเนี้ยอยู่ที่หัวเรานะครับ
อ๋อ
อ่า ตัวห้ามขยับแต่ขยับได้แต่หัว
อ๋อ
และต้องเพิ่มความยากเข้าไปอีกคือฝั่งตรงข้ามต้องปิดตาโยนลงไปปุ๊บ อ่ะสมมติว่าลง ถ้าลงก็ได้ไปแต่ละรอบอะใครโยนได้จำนวนลูกที่เยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะครับ
อ๋อ
อืมเข้าใจไหมฮะ
ครับ
ต้องตั้งใจนะฮะเกมนี้มีมูลค่าถึงสองคะแน
โอ
นโอ้้ยเอาละฮะเข้าใจกติกาเป็นอย่างดี
ย ครับผม
ครับถ้าเข้าใจแล้วประจำที่ ถ้าพร้อมแล้วห้า สี่สามสองเริ่ม โอ้ตอนนี้เราลมเริ่มมาแล้วฮะเริ่มยากเฮ้ยหนึ่งลูกแล้ว
เฮ้ยลงแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับปุ๊บปั๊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 บโอ้
เฮ้ย
โอ้ทักษะความเร็วให้ใช้กับเขาไม่ได้ใช้กับคุณแหมตอนนี้ครับทีมชาติโอ้โห
เฮ้ย
เข้าแล้วสองเข้าแล้วสองตอนนี้ครับทีมชาติใช้ทักษะเก่าครับเวลายังคงเดินต่อไปครับ ปั๊บเฮ้ยสามแล้วสามแล้ว
หลายแผลแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสี่แล้ว
ทำไมลงบ่อยยังเลยวะเนี่ย
นี่ตอนนี้ผ่านไปนาทีนึงแล้วไปสี่ลูกแล้วครับ โอ้โหปั๊บเฮ้ยโอ้ยโอ้ยพี่สะบัดออก เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย นิ่งครับนิ่งครับตอนนี้
อ่ะอ่ะแย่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 
กูว่าเหนื่อย
เฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยห้าแล้ว
ไม่ลงง่ายจังเลยเนี่ย
ห้า เฮ้ย เขานักบาสแน่
อยู่เฉยๆมันจะไม่ลงเชื่อป่ะ
เฮ้ยเออเอาลองวัดดูเฮ้ย
เนี่ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเหลืออีก สิบวินาทีสุดท้าย อ้าวสิบเฮ้ยเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้นะครับโอ้โหทีมพี่แว่น
เจ็ด
ได้เจ็ดลูกฮะนักบาสเก่าไม่ทิ้งลายจริงครับเป็นไงฮะคุณเมื่อสักครู่นี้ปิดตาแล้วเป็นไง
เหมือนอยู่ในสงคราม
เฮ้ยยังไง
เฮ้ยพอมันมันเป็นจิตวิทยาอย่างที่พี่เขาบอกไง
เออ
พอหลับตาปุ๊บเสียงอะไรไม่รู้อะ
ไอ้ลูกมันเบานิดเดียว
ไม่ใช่จังหวะที่มันโดนกระแทกกับแป้น
อ๋
แต่มันเหมือน
ไง
อ
เสียงโอ้ย
โอ้โหมันน่ากลัว
น่ากลัว
ไม่มันติดมันติดกับไอ้นี่ด้วยนะติดกับหน้าเราด้วยไงอ่า
อ่า อ๋อก็เลยอาจจะทำให้น่ากลัว เอาละฮะรอบนี้ครับเราให้คุณสองลูกหนึ่งเลย
โอ้โห
เออ
นี่ทีมผมนี่เตะหมาด่าคนแก่ลุมผู้หญิงนี่ขนาด
อ่ะ
นั่นน่า <laughs> มา
เรื่องกีฬาล่ะ
มาสองเหรอ
ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
สองคนเลยเหรอ
มาสอง
งั้นลูกบอลคงจะไม่พอ
ตะกร้าหนึ่งไม่พอ
เอาไปอีกหนึ่งกระสอบไปเล
โอ้โห
โอ้ย
ย
มันจะดีนะ
เฮ้ย
เอาไหม
นี่เขาต่อให้นะ
เอาไหมเอาไหม
เอาสิ
เอาสิลุงไม่พอให้เยอะกว่าด้วย
โอ้ยถนัดเลย
เออห้า สี่สามสองเริ่ม ยกหลบได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง สองแล้วเอ้ยเอาแล้วครับเอ้ยเอ้ย
เอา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 
เอ้ย
เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้มากเลยอ่ะ
เฮ้ยสามลูกแล้ว โอ้โหกี่ลูกแล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ย โอ้
ยอด
ความเร็วสูงตะกร้าหนึ่งหมดไปแล้วครับ
นี่
ตรงตะข่ายแล้ว
มาเรื่อยๆนักบงนักบาสอะไร
เฮ้ย
สุดยอดเลย
ว้าวอย่างนี้ไม่ได้
คือว่าใกล้มากเลยนะเนี่ยเสียงเนี่ย
ลูกบอลเราเยอะมาก
เหลืออีกสามสิบวิครับโอ้โหตอนนี้สูสีมากผมไม่รู้เลยฮะว่าในนั้นมีกี่แต้มทั้งสองโอ้โห เอาเอาเอาโอ้โหตอนนี้พี่แว่นกำลังหักหลบสุดชีวิตหักหลบสุดชีวิต
คือลูกบอลไม่พอใช่ไหมเนี่ย
นาทีสุดท้ายนะครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง เป็นไงบ้างพี่เมื่อสักครู่นี้
เออเหมือนหนังสงครามจริง
ตบตับตลกตลกตามตลกตาม
เสียงเสียงเคนเหมือนอยู่
ก็มันเยอะนะต้องกุ้มเลย
เข็นแบบเหมือนอยู่ตรงนี้มากเลยอะเสียงเคน
ไม่ใช่ผมอยู่ตรงนี้เลยแหละพี่
ดังเลยมาเดี๋ยวเรามานับกันนะฮะแต่เมื่อสักครู่นี้มีฟาวล์หนึ่งลูกนะครับมาหนึ่ง
ครับ
สอง
อ๋อแล้วถ้าไข่แอปเปิลมันจะใส่พอที่ไหนล่ะ
สาม เก้าลูกครับผมมา สำหรับเกมที่สองนี้นะฮะผู้ชนะก็คือฝั่งฮาเกรียนโอ้โห รับไปเลยสองคะแนน
นำแล้วนำอีกแล้วนำสองหนึ่ง
เอาแล้วตอนนี้ฮะ
สองคะแนนแล้ว
เออเกมแรกฮะมีแว่นนำหนึ่งคะแนนตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาและนำไปแล้ว
เพราะนั้น
เป็นสองต่อหนึ่งนะครับ
เพราะนั้นเกมสุดท้ายพี่ต้องชนะเนาะ
อืมพี่ต้องชนะ
ตัดสินเลย
สำหรับเกมที่สามนี้จะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวไปดูกัน เอาละฮะ
โอ้ย
นี่ครับโอ้ย พอแล้วเชียร์อะไรเยอะแยะอ่ะ สำหรับเกมที่สามนี้ฮะจะเป็นทดสอบทักษะเฉพาะด้านนะฮะแต่จะเป็นทักษะเฉพาะด้านไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเกมนี้ก็คือว่าชื่อเกมว่าโค้ดอิดติดหนึบครับผม
ติดตรงไหนล่ะนี่
อ่าจะติดตรงไหนนี่แหละครับ
ติดโต๊ะเหรอ
ความลับของมันก็คืออยู่ที่หลังแผ่นป้ายแต่ละป้ายเนี่ยนะครับเออแต่ละป้ายเนี่ยจะบอกว่าเปิดมาปุ๊บเราจะรู้ว่าควรจะแปะส่วนไหนสมมติคุณเคนเปิดได้ แปะส่วนท้อง
เฮ้ย
เออสมมติแข่งกับน้องเบลก็ให้น้องเบลเป่าแถวท้อง
เฮ้ยไม่ใช่พี่แว่นเหรอ
เฮ้ยเอา
สมมุติสมมุติสมมุติไงสมมุติสมมุติว่า
เอาสมมติ
อ่ะ
สองคนแข่งกันเออ
คิดไปไกลแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนด้านไหมจะได้เป่าน้องเบลแล้วนะทีนั้น
เออ
ไม่ได้ผมชอบลุมครับ
<laughs> เอาละฮะกติกาง่ายๆเท่านี้เองนะครับโค้ดอิดแต่ละอันนะฮะก็จะเกิดความยากง่ายต่างกันอ่ะอย่างอันใหญ่นี่สามคะแนนอันกลางนี่
อ่ะ ใหญ่มาก
สองคะแนนอันเล็กนี่แค่คะแนนเดียวกันครับ
อ่ะใครเลือกก่อนดี
<coughs> อ่ะ จะให้ใครเลือกก่อนนี่ผมให้เป่ายิงฉุบก่อนดีกว่าตานี้วัดดวงกันนิดนึง
นี่เซียนไปฉุบเลย
อ่ะมาเป่ายิงฉุบส่งตัวแทน
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม เฮ้
นี่
ย
ความรักชนะทุกอย่าง
ความรักชนะทุกสิ่ง
แต่กรรไกรนะมันสามารถตัดเยื่อใยแห่งความรักได้
อ่ะเลือกก่อน
ต่อให้มีความรักก็กรรไกรตัดเยื่อใยขาดไงชนะไป คุณเลือกเลยจะเอาเบอร์ไหนเอ้ย
เอานี้ครับอันนี้
อ่ะเบอร์หนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งคือทนาน
หัว
แปะส่วนหัวนะจ๊ะ อ่า เอานะพร้อมนะ
เอาเลย
ห้าสี่สามสองเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ย นี่แปะแปะแปะ
โอ้มีย้ำมีย้ำมีการเทคนิคสูงครับ
นี่ มีเวลาเหลือเฟือนี่สามารถยืนแอคกันเลย
ทำที่นี่
อ่า
เฮ้ยชนะอยู่แล้วเรา
อ่า
ชิวเลยนะ
มาผมขอเป่าแล้ว
อ่า เบานะ
ดูนะดูนะ
เดี๋ยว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 
อ๋อจีบ
โอ้ยเฮ้ยเอาแต่ลมไม่เอาฟองไม่เอาน้ำ
ยากด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอายังพร้อมยัง
หูพี่อื้อเลย
เฮ้ย
เวลายังเหลือหนึ่งนาทีเต็มๆเฮ้ย
โอ้ยเหลือเฟือ
เฮ้ยเอาแต่ลม
มันยากว่ะเฮ้ย
คันหูเลยเมื่อกี้
เอาอีก
โอ้โห เฮ้ยอันนี้หนึ่งแต้มอ่าหนึ่งแผ่นแล้วสองแต้ม โอ้โห พุ่งพุ่งเลยนะพุ่งพุ่งเลยโอ้โห
แรงแล้ว
เฮ้ยเหลือสิบวิ
เฮ้ยพี่พี่
สิบ
เก้า
เก้าแปดเจ็ด
แปด เฮ้ย
หกห้า
เฮ้ยดูก่อนลูกมีเวลามีเวลา
สี่ สามสองหนึ่งหนึ่ง
โอ้โหไม่
แล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีมฝั่งฮาเกียนะครับทำได้หนึ่งแผ่นสองแต้มครับผม แม
เดี๋ยว่หลังรายการพี่ต้องขอไปตรวจสุขภาพเรื่องใบหน้าแล้วก็ใบหูหน่อย
เช็คเช็คหูหน่อยนะฮะเอาละฮะตอนนี้ก็จะเป็น
มาตาพี่แว่นละ
ตาพี่แว่นแล้วเลือกแผ่นป้ายเลยครับ
นี่เลย
เลขสามครับ
เลขนี้เลย
เลขสาม ปั๊บส่วนที่ออกคือคะแนน
หลัง
ส่วนหลังครับห้า สี่สามสองเริ่ม
นี่
เก่งแล้วเก่ง
เชียร์หน่อยสิน้องเบล
บ้าในทีมเขา
รีบสิ
อ่า
เอายัง
เก่งอยู่เหรอ
เก่งเก่งรอเนี่ย
เก่ง
โอ้โห
อ้าวหนึ่งแต้มสองแต้มเอาแล้วครับ
เนี่ยบอกแล้วว่าเสื้อมันเหงื่อเยอะเนี่ย
เอาแล้วเวลาเหลือเฟือเลยโห
เออ <laughs> หัวเราะแต้มแล้วกี่แต้มแล้ว
สองแต้มเท่ากันฮะ
เฮ้ยพี่ต้องสะสมให้เยอะหน่อย
ตอนนี้พี่
เป็นผมที่ผมเอาเวลาไปวิ่งรอบแล้วค่อยกลับมาเป่าแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้
อ่ะหนึ่งแผ่นเป็นสี่แต้มแล้วนะครับ
เท่าไหร่ละ ฮะ
เป่าก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ได้ดิเดี๋ยวพี่เจอรอบสอง
เออ สี่แต้มแล้วเอาแผ่นละสองเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยาก
เฮ้ย
ไม่เอาเล็กดีกว่า
เฮ้ยอันเล็กดีกว่าอันเล็กอันเล็กต้องฉีกเขานะ
เฮ้ยไม่ใช่ผิดด้านผิดด้าน
เอาแปะผิดทาง
โอ้ย
เฮ้ยหนึ่งแผ่น
หันหน้าไปพี่
เป็นห้าแต้มเป็นห้าแต้ม
ฮะ
เฮ้ยหกแต้มแล้ว
มีเหมือนกันนะพี่มีเหมือนกันนะ
ไหนวะ
อ๋อมีแรงลม
มีกลิ่น
มีกลิ่น
เฮ้ยเจ็ด
เออ
เฮ้ย
แต้ม
มีน้ำลายด้วย
สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา สำหรับรอบต่อไปนะฮะจะเป็นน้องเบลคนเดียวนะครับไม่ไม่ได้ลุมแล้วนะครับ
แขนไหมเนี่ย
อ่าจะเป็นคนเดียวแล้วต้องเลือกแผ่นป้ายนะครับว่าจะได้ส่วนไหนขอย้ำนะครับว่าต้องมากกว่าแปดแต้มนะครับ
เอาทำไมน้ำมากกว่าแปดอ่ะผมมีแล้วสองแต้มนี่
เอาไม่ได้เขาเอาแต้มที่มากที่สุดมาให้น้องเบลเลือก
สอง
หมายเลขสองนี้นะครับ จะเป็นอะไรมาดูกันหนึ่งสองคะแนนจักกะแล
บ้าแล้วหัวไหล่
เอา ถูกต้อง
รักแร้รักแร้และแขนครับ
รักแร้และแขนครับห้าสี่สามสองเริ่ม ไปแล้วนะครับโอ้โห
สู้สู้น้องเบลสู้ตายสู้ตายสู้สู้
ตอนนี้ครับน้องเบลก็แปะไป
กดด้วยกดด้วย
เอออ๋อมี
ต้องกดด้วยนะโดดกดด้วยนะ
ไม่กดได้ไหม
มีแตะบางมากเลยนะฮะ
อ๋อมีการแบบแตะแบบบางเบา
เป่าเป่า
เป่าเลย
เฮ้ยไอ้นี่จะหลุดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ไม่นับ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
นี่ยังไม่หลุดเลยถือว่าไม่หลุดอุ้ย
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
ขาดอุ้ยสามอุ้ยสี่ อุ้ยไป
สี่เฮ้ย
ติดแน่นๆเนี่ยพี่
สี่แผ่น
โอ
แว่นช่วยติด้
อุ้ยแน่
ย
เออ
เป่าเลยเป่าเลย
ย้ำหน่อยย้ำหน่อย
เป่าเลย
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เอา เอาแล้วเอาแล้ว
ไปติดแน่นทำไม
เอาแล้วยังไง เออ เอ้ยหนึ่งแผ่นเป็นห้า
เฮ้ยมาแล้ว ห้าแล้ว
ห้า เฮ้ย ตอนนี้ครับผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
เบาเฮ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
เบาละลมเบาละลมเบาละ
เฮ้ยหลุดแล้ว
เฮ้ยเท่าไหร่ละ
พี่แอบเห็นมันเอาน้ำลายเข้าไปในกระดาษ
หก โอ้ย มีเทคนิคชั้นสูง
เห็นไหม
เฮ้ยเจ็ด
อ่า
อีกสิบวินาทีสุดท้ายสิบ เก้าแปด เจ็ด หก
เอาที่เป่าที่เร็วเร็ว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง เมื่อกี้คุณได้เจ็ดคะแนนฝั่งคุณพี่แว่นได้แปดคะแนนโอ้โห
อ้าว
ขาดกันแค่แต้มเดียว
ใช่แพ้ไง
เออ ก็แพ้
ก็แพ้
อ่าเดี๋ยวผมสรุปก่อนว่าตั้งแต่เกมแรกได้ทั้งหมดกี่คะแนนเกมแรกพี่แว่นได้ไปหนึ่งคะแนน
ครับ
ใช่ค่ะ
เกมสองฝั่งนี้ชนะได้ไปสองคะแนน
สองคะแนน
แต่เกมที่สามพี่แว่นชนะรับอีกสามคะแนนรวมกันเป็นสี่คะแนนและแชมป์สำหรับสัปดาห์นี้ก็คือพี่แว่นมาขอเสียงปรบมือหน่อย
โอ้โหภูมิใจสุดๆ
ขออัญเชิญรางวัลเหรียญและมงกุฎแห่งเกียรติยศด้วยครับ
เอ๊ะต้องสโลว์ไหมสโลว์
แพ้เป็นพระชนะเป็นมารแต่ผมแพ้ไปสองเกมน่าจะเป็นเจ้าอาวาสแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
มาผมขออนุญาตมอบรางวัลแห่งเกียรติยศนะครับ
โอ้โห
ทัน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 
ทันทันทั
ทันทันทั
รับไปเลยพวงหลีด
น
ไม่ใช่
และนี่ก็คือความสนุกสนานของรายการกีฬาฮาเกียนนะครับเป็นไงบ้างฮะสนุกสนานสุดๆเลยเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
เออได้อะไรบ้างไหม
แพ้แพ้
แพ้
ไปคุยกับน้องเบลบ้างดีกว่า
เออ
อ๋อโอเคครับ
โอ้ยเขายังไม่ได้ตอบอะไรเลย เอออืมอืมถามพี่แว่นหน่อยความรู้สึก
ก็เป็นรายการที่สนุกค่ะ แล้วก็คิดว่ารายการอื่นคงไม่เป็นอย่างรายการนี้ค่ะ <laughs> พอไปมาหลายรายการก็สมกับชื่อค่ะกีฬาฮาเกรียน
ฮะ <laughs> เออ อืมกีฬาฮาเกียนะฮะได้ใช้ทักษะด้านกีฬาบ้างไหมฮะสำหรับเกมเทปนี้
อ่า ใช่ค่ะ ได้ได้ได้นะวันนี้ได้นะเกมเกมนะลูกบอลนะลูกบอลนะ
ได้นะ โอ้โหเมื่อยสุดๆและสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นใครจะเป็นนักกีฬาท่านไหนหรือจะเป็นเกมอะไรคอยติดตามชมนะครับในรายการกีฬาฮาเกรียน
กีฬา ฮา นั้นอะไรนะ
เป็นชาวไร่ชาวสวนครับ
ใช่ครับจะไปตัดสวนยาง
เว้ย
มีเสียงด้วย
เอา โอ้โห เฮ้ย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 อ๋อมีเทคนิคมีเทคนิคมีเทคนิค
ไง คือพี่พี่กินไม่ได้เลยตอนเนี้ย
อ้าว อ้าว ไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ยอย่าอย่าอย่าปาที่เอาเราเดินไหมเลยครับเหลืออีกสามสิบวินาทีนะครับสามสิบวินาที
เอา เอ้ย